วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบสพฐนะครับ ของระดับชั้นมัธยมนะครับ ปี หกสิบสาม ซึ่งผมน่าจะแบ่งเป็นสองตอนก็คือ สิบห้า ข้อกับ สิบ ข้อนะครับ โอเค อ่า ใครอยากทำก่อนก็สามารถลองทำได้เลยนะครับ โอเคครับ ข้อที่หนึ่งครับ ถ้าก้อนนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ จงหาค่าสมบูรณ์ของ A บวก B ข้อสไตล์นี้นะครับ ถ้าเราเจอแนะนำให้เราทำเป็นกำลังสองครับ อันนี้นะครับเราก็จะใช้ อ่า หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ แล้วก็จะเป็นกำลังสอง ซึ่ง อ่า เนื่องจากว่าไม่มีตัวอะไรนะครับที่ อ่า ก้อนสี่เหลี่ยมกำลังสองนะครับ มันจะมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วเนื่องจากกำลังสองสองตัวบวกกันมีค่าเท่ากับศูนย์ แสดงว่าแต่ละกล่องนะครับต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ แสดงว่า a บวกสองต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ b ลบหนึ่งต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ a ก็จะมีค่าเท่ากับลบสอง ตรงนี้นะครับ b ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เขาบอกว่าค่าสมบูรณ์ของ a บวก b ก็คือเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบสองบวกหนึ่ง ซึ่งจะมีค่าก็คือค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่ง ก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง โอเค ข้อสองครับ จำนวนเต็ม x ที่สอดคล้องกับสมการนี้ ก็เห็นได้ชัดว่าซ้ายขวาเป็นจำ เป็นจำนวนหนึ่งแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะมายุบตรงกลาง ก็หาคอรนอของมันนะครับ ก็คือ สิบสอง สี่ก็ไปคูณกับ สองเอ็กซ์ ลบหนึ่ง สามก็จะไปคูณกับ x ลบสาม ซึ่งจะมีค่าก็คือ สิบสอง ด้านบนก็จะเป็น อ่า แปดเอ็กซ์ ลบกับ สามเอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ด้านหน้านะครับเป็นลบสี่ ด้านหลังเป็นลบเก้า ก็กลายเป็น อ๋อ อ่า ตรงนี้เป็นลบสี่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ลบสาม คูณเข้าไปก็เป็นบวกเก้า มันก็จะเป็นบวกห้านั่นเองครับ อ่า โอเค เนื่องจากตัวตรงกลางของเรานะครับ เป็นส่วนสิบสอง แต่ว่าตัวซ้ายคือส่วนสอง กับตัวขวาคือส่วนหก เพราะฉะนั้นเราจะทำเป็นส่วนสิบสองให้เหมือนกัน ด้านซ้ายก็จะทำการคูณหกส่วนหก ด้านขวาก็จะการสองส่วนสอง ก็จะเป็น เก้าสิบ น้อยกว่า ห้าเอ็กซ์ บวกห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบ อ่ะ นั่นก็หารห้าให้หมดก็เป็น สิบแปด น้อยกว่า x บวกหนึ่ง น้อยกว่า ยี่สิบสอง ซึ่งก็จะได้ว่า สิบเจ็ด เนี่ย น้อยกว่า x น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด x ก็เป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบได้ว่ามี สาม จำนวน ข้อต่อไป ถ้า a เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด ซึ่งเมื่อนำ หก เจ็ด แปด และ เก้า ไปหารจะเหลือเศษห้าเสมอ คือข้อนี้โจทย์มันอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ แต่ว่าถ้าถามว่าน้อยที่สุดอะ มันสามารถตอบได้เลยว่าเป็นห้า เพราะว่า หก เจ็ด แปด เก้า ไปหารเนี่ย ยังไงมันก็เหลือเศษห้า ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูก แต่ว่าผมอะเดาว่าข้อนี้เขาอยากให้เราอะใช้หรมมาคิดด้วย เออ เขาต้องการใช้คอรนอ คอรนอ โอเค ขอโทษครับ เจ็ด แปด เก้า หารสอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สาม ก็เป็น หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม คูณกันหมดก็เป็น หก ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแปด ตรงนี้เป็น แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ คูณหก ห้าร้อยสี่ นั่นก็บวกด้วยห้านะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อยเก้า คือผมว่าข้อนี้ถ้าจะเขียนให้ดีอ่ะ ควรเพิ่มว่าถ้า A เป็นจำนวนนับ เป็นจำนวนนับสามหลัก ถ้าเพิ่มคำว่าสามหลักขึ้นมานะครับ ห้าก็จะถูกตัดทิ้งไป แต่ว่าถ้าถามข้อนี้ผม ผมว่าถ้าตามโจทย์เลยควรตอบห้า แต่ถ้าถามว่ารู้สึกว่าเขาอยากให้ตอบอะไรก็ควรตอบห้าร้อยเก้าครับ โอเคครับ ข้อที่สี่ โยนลูกเต๋าสิบหน้ามีเลขหนึ่งถึงสิบ โอกาสขึ้นเป็นจำนวนเฉพาะเป็นเท่าไหร่ ตอบให้รูปในทศนิยม จำนวนเฉพาะหนึ่งถึงสิบมีเท่าไหร่ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด อ่า แสดงว่าสิบเอ็ดเกินนะครับ ก็คือจะมีแค่สี่จำนวน สี่ตัว แต่ว่าสี่ตัวเนี่ย โอกาสความน่าจะเป็นก็คือ สี่ในสิบ ถูกไหมครับ ถ้าตอบเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง โอเค ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงจากน้อยไปมากก็คือเขาเรียงมาให้เราแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลชุดนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น เจ็ดจุดห้า มัธยฐานเป็น หกจุดห้า จงหาค่า x กับ y คูณกัน ก็เนื่อง ค่าเฉลี่ยนะครับ เราต้องเอาทุกเลขมาบวกกัน ซึ่งมันก็จะเป็น สาม บวก สี่ บวก ห้า บวก หก บวก x บวก y บวก สิบ บวก สิบหก คูณ อ่า หาร หารด้วยจำนวนตัว จำนวนตัวมีเท่าไหร่ครับ สอง สี่ หก แปด แปด ตัว มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า แสดงว่า x บวก y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ เจ็ด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบแปด สี่สิบสี่ แสดงว่า x บวก y มีค่าเท่ากับ สิบหก โอเค ต่อมาเราใช้เงื่อนไขมัธ มัธยฐาน มัธยฐานก็คือเราต้องดูค่าตัว อ่า ค่าตัวตรงกลางนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก อ่า มันเป็น แปด ตัวใช่ไหมครับ เราก็จะเอาตัวที่ สี่ กับตัวที่ ห้า มา ทำการเฉลี่ยกันคือ หก บวก x หาร สอง เท่ากับ หกจุดห้า แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ เจ็ด เนื่องจาก x มีค่าเท่ากับ เจ็ด ดังนั้นก่อนหน้านี้ที่เราทำมาตรงนี้ก็จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ เก้า โจทย์ถาม x คูณ y ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด คูณ เก้า ก็คือ หกสิบสาม นั่นเอง ข้อที่ หก นะครับ A B C D เป็น สี่เหลี่ยมด้านขนานมุมทะแยง เอ ซี และ A และ บี ดี ตัดกันที่จุด O X Y เป็นจุดกึ่งกลางของ B O Y เป็น C O โอเค ตรงนี้มี เก้า เนาะ พื้นที่ เก้า โอเค เนื่องจากตรงนี้มันแบ่งเท่ากัน อ่า อาจจะต้องรู้อย่างหนึ่งก่อนนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเราแบ่งครึ่ง ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็น สาม เท่าของส่วนด้านบน ก็คือสมมุติว่าตรงนี้เป็น x ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ อันนี้นับ นับพื้นที่นะครับ นับพื้นที่ อ่า ถ้าอยากรู้ยังไงก็ลองดูครับ ใช้ อ่า พื้นที่ใช้พื้นที่ตรีโกณ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณ อ่า เดี๋ยว โอเค ก็คือ ก็คือจะเป็นความยาวสองด้านที่อยู่ติดกัน คูณด้วยมุมที่อยู่ระหว่างนั้นนะครับ ก็คือถ้าให้มองนะครับก็คือ อ่าพื้นที่รูปเล็กเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ A คูณกับ B คูณกับไซน์มุม C นะครับ ส่วนรูปใหญ่ก็คือหนึ่งส่วนสอง คูณกับ สอง เอ คูณกับ สอง บี คูณกับไซน์ C ซึ่งจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนมันก็คือ หนึ่งต่อสี่นะครับ ก็จะมีแค่สองของ A สองของ B ที่มาอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้ เป็น หนึ่งส่วนสี่เท่าของทั้งหมด แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสามของด้านล่าง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าด้านล่างเป็นเก้าด้านบนก็จะเป็นสาม เขาถามว่าจงหาว่า A D Y มีค่าเท่าไหร่ อ่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเราลาก Y B มาเนี่ยครับ เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม O Y X กับ X Y B จะมีค่าเท่ากัน เนื่องจากความสูงเท่ากัน แล้วก็มีฐานเท่ากันด้วยครับ ก็จะเป็นสามตรงนี้ อ่า เนื่องจาก มันเป็นเส้น ทแยงมุมตัดกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องแบ่งกัน เท่ากัน เพราะฉะนั้น ดี โอ ตรงนี้นะครับ ดี โอ ก็ต้องเท่ากับ โอ บี เพราะฉะนั้นด้วยความที่ฐานเท่ากันสูงเท่ากัน ตรงนี้ก็เลยต้องมีค่าหกเท่ากันครับ เส้นทแยงมุมสองเส้น ตัดกัน พื้นที่ตรงข้ามก็จะเท่ากันด้วยครับ ด้วย ด้วย ด้วยความที่เป็นขนานด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้น เอ ดี วาย เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดนั่นเอง อันนี้ก็อาจจะ อ่า เราลองจำทริคไปเลยนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น factorial นะครับ ก็ A เป็นจำนวนเต็มบวกสามหลักที่น้อยที่สุดที่ทำให้ ก้อนนี้นะครับ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็ เอ่อ ถ้าเรานึกออกนะครับ โอ้ ก็ A fact คูณกับ A fact คูณกับ A บวกหนึ่งถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้ผมกระจายตัวด้านหลังเป็น A fact กับ คูณกับ A บวกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ว่าเป็น A factorial กำลังสองคูณกับ A บวกหนึ่ง อ่า เนื่องจากเขาบอกว่าก้อนนี้นะครับ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เนื่องจากตรงนี้นะครับ เป็นกำลังสองสมบูรณ์อยู่แล้ว เราก็เลยไม่ดูนะครับ เราก็เลยมาดูแค่ที่เป็น A บวกหนึ่ง A บวกหนึ่งเนี่ยต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะ เราเปลี่ยนละ แล้วกำลังสองสมบูรณ์ ที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยถูกไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต่เขาบอกว่าเป็นสามหลัก ถ้าเราให้ a บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ a จะมีค่าเท่ากับ a จะมีค่าเท่ากับเก้าสิบเก้า ซึ่ง a จะไม่เป็นสามหลัก เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยใช้ไม่ได้ครับ ถ้า a บวกหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด a มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถูกตามที่เขาต้องการครับ แล้วก็เป็นค่าที่น้อยที่สุดด้วย เพราะฉะนั้น a ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ข้อแปดนะครับ ถ้าเจอโจทย์สไตล์นี้นะครับ ให้เราพยายามหาค่า a คูณกับค่า b คือเราไม่จำเป็นต้องหาค่า a โดดๆ ค่า b โดดๆ แต่เราให้หาความสัมพันธ์นะครับ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ ตรงนี้นะครับก็คือเราเอาก้อนแรกกำลังสองนะครับก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับสิบหกนะครับ ตรงนี้ก็เนื่องจาก a กับ a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สอง เอ บี ก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด ส่งผลให้ว่า เอ บี มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสอง อ่าแล้วโจทย์ถามค่าสมบูรณ์ของ a กำลังสามบวก b กำลังสามนะครับ ซึ่ง a กำลังสามบวก b กำลังสามเราก็สามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ ก็จะเป็นรูปของ a บวก b คูณกับ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองอ่ะ แล้วเราก็แทนค่าได้เลยครับ a บวก b มีค่าเท่ากับสี่นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับห้าลบกับสิบเอ็ดส่วนสองนะครับ ที่เราคิดได้เมื่อกี้ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ c คูณกับลบ ศูนย์จุดห้า ซึ่งก็คือด้านในก็จะเป็นลบสอง พอถอดค่าสมบูรณ์ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับสองนั่นเอง ข้อเก้านะครับ อ่า เราจะเห็นได้ว่าทุกพจน์มี a ใช่ไหมครับ เราสามารถดึง a ออกมาได้ก่อนครับ อ่า คือตอนนี้อาจจะต้องสังเกตให้เป็นนะครับ อาจจะทริคนิดนึง ก็คือถ้าหากว่าเราเห็นเป็นสองเนี่ย สองมันคือหนึ่งกับสองใช่ไหมครับ หกมันคือสองกับสาม สิบสองมันคือสามกับสี่ แล้วเก้าสิบก็คือเก้ากับสิบใช่ไหมครับ เราสามารถแยกพจน์ได้ครับ มันก็จะเป็น a ที่คูณกับ อ่า หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคราวนี้หนึ่งส่วนหกเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนสองลบกับหนึ่งส่วนสาม สิบสองเนี่ย ก็คือจะเป็นหนึ่งส่วนสามลบกับหนึ่งส่วนสี่ ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนเก้าลบหนึ่งส่วนสิบ ซึ่งถ้าเราสังเกตครับเราจะเห็นได้ว่า ตัวระหว่างกลางนะครับมันจะตัดกันหมด ตัดตัดตัดระหว่างกลางก็จะตัดกันหมดจนเหลือแค่หนึ่งกับลบหนึ่งส่วนสิบ อ่าก็จะเป็นเท่ากับ a คูณกับหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับอ่า a ลบสองนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเก้าส่วนสิบเท่ากับ a ลบสองก็เป็น เก้า a เท่ากับสิบ a ลบยี่สิบ ตรงนี้ก็แก้สมการก็จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเอง โอเค คราวนี้ข้อสิบกำหนดให้ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสิบเอ็ดเท่ากับ a เมื่อ อ่า x ลบสิบเอ็ด เอ้ย x น้อยกว่าสิบเอ็ด และค่าสมบูรณ์ของ x บวก b x บวกสี่เท่ากับ b เมื่อ x น้อยกว่าลบสี่แล้วค่าของ สอง x บวก a บวก b มีค่าเท่าไหร่ อ่าค่าสมบูรณ์นะครับก็คือเป็นค่าที่ดึงออกมาต้องเป็นบวกเท่านั้น อ่าจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า สิบเอ็ด ลบ x มีค่ามากกว่าศูนย์ แสดงว่าก้อนด้านหน้านะครับมันสามารถดึงได้เป็นอ่าลบ x บวกสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับ a นะครับ ส่วนก้อนหลังก็จะเห็นได้ว่า ลบสี่ลบ x มีค่ามากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถดึงเป็นลบ x ลบสี่ บวกเท่ากับ b นะครับ โอเคคราวนี้เราลองนำทั้งสองสมการมารวมกันจะเป็นลบ สอง x บวกเจ็ดเท่ากับ a บวก b ส่งผลให้ได้ว่า สอง x บวก a บวก b มีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองครับ โอเคครับข้อนี้ก็จะตอบเจ็ดนั่นเองซึ่งมันตรงกับคำถาม อ่าข้อที่สิบเอ็ดนะครับจงหาอ่า สามหลักที่หารสองพันยี่สิบแล้วเหลือเศษสี่มีจำทั้งหมดกี่ตัว ก็ ตอนแรกนะครับเหลือเศษเหลือเศษสี่แสดงว่ามันหารลงที่สองพันสิบ สิบหก อ่ะเราก็ลองแยกตัวประกอบนี่ก็ลองหาจำนวนตัวดูนะครับ อ่าสมมุติหารแปดแล้วกันก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบสอง อ่ะสมมุติหารสองไปอีกก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่าอันนี้อาจจะเยอะแยะนะครับ หกกับยี่สิบเอ็ด สอง สาม สาม เจ็ด อันนี้ผมกำลังนึกอยู่เหมือนกันว่าทำยังไงให้มันง่าย อืม ทำยังไงให้มันแบบครบทุกตัวดีกว่า อ่า อย่างแรกก็คือ สอง หนึ่งคู่กับสองพันสิบหกนะครับ สองคู่กับหนึ่งพันแปด สามคู่กับ เจ็ดร้อย เอ๊ะ หกร้อยกว่ากว่า หกร้อย เจ็ดสิบสอง สี่คู่กับเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่ ห้าหารไม่ลงนะครับ หก คู่กับสามร้อย สามสามหก เจ็ดมีตัวประกอบเพราะฉะนั้นเจ็ดหารลงตัวอีกได้เป็น เอ่อ สองร้อยสิบสี่ หกหนึ่ง สองแปดแปดนะครับ ต้องขออนุญาต โอเค เจ็ดหารลงตัวเสร็จแปด แปดหารลงตัว แปดได้เท่าไหร่ สองห้าสอง เก้าหารลงตัวอีกนะครับ เออ ก็คือพยายามดูนะครับว่า มีตัวประกอบที่เหลือเท่าไหร่ มันก็ลองเอาไปหารดู ก็จะเป็นเก้าหารเท่าไหร่ สองร้อย ยี่สิบสี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหารลงตัว ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย แปดสิบเอ็ด ร้อยหกสิบแปดนะครับ สิบสี่ก็หารลงตัว สิบสี่หารสองพันสิบหก สิบสี่หารสองพันสิบหกได้ ร้อยสี่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกหารลง สิบหก ก็ได้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ อ่า เลขก็เริ่มเยอะแล้ว สี่สิบเอ็ด สอง สาม เก้า ร้อยยี่สิบหกนะครับ สิบแปด สิบเจ็ดหารไม่ลงก็สิบแปด ร้อยสิบสอง อ่า โอเค คราวนี้เลขมันเริ่มใกล้ละ ถ้า อ่า ถ้าเป็นสิบเก้าหารไม่ลง ยี่สิบหารไม่ลง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเป็นยังไง ไม่ถึงหนึ่งร้อย ก็เก้าสิบกว่าๆ เพราะฉะนั้นก็มีเพียงเท่านี้ ลองนับดูว่ามีกี่ตัว มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ตอบทั้งหมด สิบ ตัวครับ ข้อ สิบสอง ครอบครัวหนึ่ง พ่อลูกมีผลคูณคือ สองพันหนึ่งร้อย อายุพ่อกับลูกรวมกันเป็นจำนวนคี่ จำนวนคี่แสดงว่ามีกรณีนะครับ ก็คือ คู่บวกคี่ อ่ะ ก็บอกว่าคอรนอของพ่อและลูกน้อยกว่า สองพันหนึ่งร้อย ลูกอายุมากกว่า สามสิบ ปี ก็ตอนแรกต้องมาแยก สองพันหนึ่งร้อย ก่อนนะครับ โอเค อ่า เงื่อนไขแรกนะครับว่าคู่กับคี่ แสดงว่าตัวหนึ่งอ่ะต้องมีสี่ คือสี่อ่ะไม่สามารถแยกเป็นสอง สองได้ มันต้องมีสี่ตัวหนึ่ง อืม ตรงนี้ยี่สิบห้าก็แยกเป็นห้ากับห้าได้เนาะ อ่า ลูกอายุมากกว่าสามสิบ พ่อก็ต้องมากกว่าสามสิบด้วยถูกไหมครับ อืม คราวนี้เขาบอกว่า คอรนอของพ่อและลูกน้อยกว่า สองพันหนึ่งร้อย แสดงว่ามันต้องมีตัวที่มันช่วยลดถูกไหมครับ อ่า สี่เนี่ยมันไม่สามารถแยกกันได้ แสดงว่าสี่อ่ะมันต้องคูณสี่ตรงๆ แต่ห้ามันมีสองตัว แสดงว่าห้าเราต้องแยกไปสองฝั่ง แล้วเราก็จะเหลือแค่สามกับเจ็ด ซึ่ง อ่า ก็บอกว่ายังไง ลูกอายุมากกว่าสามสิบ ถ้าลูกเอาสามไป จะเป็นเท่าไหร่ สิบห้า ไม่ถึง แสดงว่าลูกต้องเอาเจ็ด เจ็ดอยู่ที่ลูก สามอยู่ที่พ่อ อ่า มันก็จะคูณกันได้หกสิบกับสามสิบห้า ซึ่งก็ถามว่าอายุมากกว่ากี่ปีก็ตอบ ยี่สิบห้า ปี ข้อนี้อาจจะไม่ต้องมานั่ง อ่า คิดอะไรเยอะเยอะแยะนะครับ ข้อนี้สามารถไล่แล้วแบบเดาๆได้เลยว่าประมาณ หกสิบ กับ สามสิบห้า โอเค ข้อ สิบสาม x y เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีความยาวเป็น สาม หก x กับสามเหลี่ยมรูปที่สอง สาม หก y แล้วค่ามากที่สุดของ x ลบ y มีค่าเท่าไหร่ แสดงว่า x ต้องเป็นค่ามากถูกไหม y ต้องเป็นค่าน้อย คราวนี้เงื่อนไขของสามเหลี่ยมคืออะไรครับ เงื่อนไขของสามเหลี่ยมก็คือ อ่า สมมุติว่าเรามี สอง ด้านบวกกันจะยาวกว่าด้านที่สาม โอเค อ่า อันนี้อาจจะนึกภาพไม่ออก ก็คือสมมติถ้าเรามี x y z ใช่ไหมครับ ก็คือ x บวก y เนี่ยต้องมีค่ามากกว่า z y บวก z ต้องมีค่ามากกว่า x แล้วก็ z บวก x ต้องมีค่ามากกว่า y อันนี้เป็นปัจ อ่า คีย์หลักสำคัญของสามเหลี่ยมนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ x เป็นค่ามากที่สุด สามบวกหก ต้องมีค่ามากกว่า x แล้วถ้าอยากให้ y มีค่าน้อยที่สุดก็คือ อ่า เอาตัวน้อยที่สุดบวกกับ y ซึ่งต้องมีค่ามากกว่า หก อ่า อันนี้นะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด ตรงนี้ x ก็จะมี เอ้ย y ก็มีค่าเท่ากับ สี่ พอ x ลบ y นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง ข้อ สิบสี่ ก็จะเป็นเรขาคณิตนะครับ พี คิว อาร์ เป็นจุดศูนย์กลางของแต่ละวงกลม ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ สิบ O เป็นจุดปลายของเส้นผ่าศูนย์กลาง R เนาะ ถ้า โอ ซี สัมผัสวงกลม Q ที่จุด C และตัด P ที่จุด A และ B ตามรูป แล้วคอร์ด เอ บี ยาวเท่าไหร่ อ่า เนื่องจาก C เป็นเส้นสัมผัสวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลาก Q ไป ส่วนสมบัติของเส้นสัมผัสวงกลมนะครับ ก็คือลากจากจุดศูนย์กลางไปมันจะตั้งฉาก อืม โอเคเนาะ อันนี้ ห้า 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 อ่า ผมจะลาก P ไปแบ่งครึ่งนะครับ ของ A และ B เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตั้งฉากเหมือนกันครับ ถ้าเรา ถ้าเราลากแบ่งครึ่งคอร์ด เส้นมันก็จะตั้งฉากเหมือนกัน โอเค อ่า ถ้าเราเห็นนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่า อ่า ผมให้เป็นจุด K แล้วกัน เราจะเห็นได้ว่า โอ เค พี คล้ายกับ โอ ซี คิว นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือ เรามีมุมเหมือนกัน ถูกไหม มุมตรงนี้ แล้วเราก็มีตั้งฉาก แสดงว่ามุมตรงนี้ก็เท่ากัน แสดงว่าสองรูปนี้เป็นรูปคล้ายครับ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกัน ก็จะได้ว่า โอ พี ส่วน โอ คิว ครับ จะมีค่าเท่ากับ เค พี ส่วนกับ ซี คิว อ่ะ อ่า เนื่องจากเรารู้ว่า โอ พี มีค่าเท่ากับ สิบห้า โอ คิว มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เค พี นะครับ มีค่าเราไม่รู้เนาะ แต่เรารู้ว่า ซี คิว อ่ะ มีค่าเท่ากับ ห้า ดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ว่า เค พี นะครับ มีค่าเท่ากับ สาม อ่ะ พอ เค พี มีค่าเท่ากับ สาม เสร็จ เราลองลาก พี เอ พี เอ มีความยาวเท่ากับห้าถูกไหมครับ เนื่องจากเป็นรัศมี จากพีทาโกรัสนะครับ ก็จะได้ว่า เอ เค อ่ะมีค่าเท่ากับสี่ เค บี ก็มีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นเส้นคอร์ด เอ บี นะครับ ก็จะมีค่าความยาวก็คือแปดนั่นเอง โอเค ข้อสิบห้านะครับ ถ้าสามก้อนนี้มีค่าเท่ากันเมื่อ A B C เป็นจำนวนจริงที่แตกต่างกัน แล้ว x y z บวกกันได้เท่าไหร่ ข้อนี้นะครับ ถ้าเราเจอสไตล์นี้ ถ้าสมมติเราคูณทะแยงเราแก้ไปเรื่อยๆ มันอาจจะยาก เออ ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะคิดออกหรือคิดไม่ออก มันอาจมันก็มีความยุ่งเหยิงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้สมมติ ตัวหนึ่งนะครับ เป็น k ขึ้นมา ให้มีค่าเท่ากับ k เพราะฉะนั้น x บวก y นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ k คูณกับ a ลบ b y บวก z นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ k คูณกับ b ลบ c z บวก x นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ k คูณกับ c ลบ a เพราะฉะนั้นเราจะเอาทั้งสามสมการนะครับ รวมกันก็จะเป็น สอง x บวก y บวก z มีค่าเท่ากับ k ด้านในนะครับ จะเห็นได้ว่า a กับลบ a ตัดกัน b กับลบ b ตัดกัน c กับลบ c ตัดกัน เพราะฉะนั้นด้านในก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราเลยจะได้ว่า x บวก y บวก z เท่ากับศูนย์นั่นเอง โอเคครับ สำหรับ part หนึ่งก็จบ